งานนี้นะคะเป็นเหมือนเวทีของน้องๆนักศึกษานะคะที่จะได้แบบทำไอเดียของตัวเองขึ้นมาแล้วก็นำมา present แล้วก็มีการถกกันตรงเวทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับ อาจารย์แหม่มนะคะเจ้าของโครงการนะคะให้อาจารย์สรุปให้ฟังคร่าวๆถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้นะ
สำหรับโครงการ พัฒนาศักยภาพนักศึกษาเชิงบูรณาการในการสร้างนวัตกรรมทางด้านเกษตรและอาหารนะคะ โครงการนี้มีเป้าประสงค์สำคัญก็คือเราต้องการให้นักศึกษาเนี่ยนำเอาองค์ความรู้ที่ได้เรียนนะคะมาใช้ในการ พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ให้กับการแก้ปัญหาการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหรือการลดต้นทุนการผลิตทางด้านการเกษตรและก็อาหารนะคะเนื่องจากว่าทางการเกษตรและอาหารเนี่ยเป็นของที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางเพราะฉะนั้นนวัตกรรมต่างๆก็ไม่สามารถที่บางทีนะคะไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมุ่งเน้นว่าตลอด เส้นทางตั้งแต่ต้นน้ำ ต้นทางกลางทางและปลายทางเนี่ย จะมีนวัตกรรมอะไรบ้างที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของเกษตรกร ช่วยให้เกษตรกรเนี่ย สามารถโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยเนี่ยสามารถที่จะ เข้าถึงและใช้เทคโนโลยีที่ราคาไม่แพงได้นะคะเพื่อที่จะทำให้กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ นะได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพใช้แรงงานน้อยลงนะใช้ต้นทุนที่ต่ำลงซึ่ง ทำไมโครงการตรงนี้บอกว่าเป็นเชิงบูรณาการเพราะว่าการสร้างนวัตกรรมในแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะใช้ศาสตร์เพียงศาสตร์เดียวในการพัฒนานวัตกรรมได้เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยองค์ความรู้ในหลายๆศาสตร์เข้ามาบูรณาการร่วมกันนะคะในการพัฒนานวัตกรรมแล้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนี่ยเราก็มีการจัดการเรียนการสอนอยู่ถึง3คณะด้วยกันก็คือคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตร นะคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ซึ่งทั้ง3คณะนี้ก็มีหลักสูตรมากมายหลากหลายทีเดียวนะคะที่ ต้องทำงานเกี่ยวเนื่องกับภาคการเกษตรนะภาคอุตสาหกรรม อาหารนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้ของทั้งนักศึกษาและอาจารย์เนี่ยมาบูรณาการได้ยกตัวอย่างเช่น การพัฒนาสาร จับใบสำหรับการใช้ใน การให้ปุ๋ยทางใบของพืชเนี่ยหรือว่าให้สารชีวพันธุ์สารสกัดสมุนไพรเนี่ยนะคะ การจะพัฒนาสารจับใบตัวนี้ขึ้นมาแล้วใช้ในระบบของเกษตรอินทรีย์ได้โดยไม่พึ่งสารเคมีเนี่ย ก็จะต้องอาศัยองค์ความรู้ทางชีวเคมีนะคะ องค์ความรู้ทางด้านพืชศาสตร์ องค์ความรู้ทางด้านสมุนไพรเข้ามาบูรณาการกัน แล้วถึงจะพัฒนาเป็นสารตัวใหม่ที่เอามาใช้ทดแทนได้
ปัจจุบันนะครับ ในการทำการเกษตรจะมีการใช้สารเคมี เพื่อพ่นทางใบนะครับ ฉะนั้นการที่จะทำให้สารนี้มีประสิทธิภาพได้ก็คือ ก็ต่อเมื่อสารนั้น สามารถตกค้างอยู่บนใบได้เป็นระยะเวลานานนะครับ ดังนั้นจึงมีการใช้สารจับใบจาก ท้องตลาดมากมายเลย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้ครับ และจากการที่พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าพบว่า ใบหมี่แห้ง ใบหมี่สด และมะคำดีควายครับ มีสารที่ชื่อว่าซาโปนินเป็นองค์ประกอบ ซึ่งซาโปนินนี้ จะสามารถละลายได้ทั้งน้ำและในไขมัน ซึ่ง เป็นส่วนสำคัญของสารจับใบครับ มีขาวๆฟ้าๆใช่ไหมครับ คือเป็นสารคิวตินครับ คือไขมันที่ติดอยู่หรือเรียกว่าแว็กซ์ครับ ไอผลิตภัณฑ์ของตัวนี้นะครับ มันจะช่วยล้างแว็กซ์ครับ ล้างไขมันออก แล้วก็เพื่อทำให้ สารซับคือตัวซาโปนินคือเป็นตัวล้างแว็กซ์ล้างไขมันทำให้ สารอินทรีย์ที่เราฉีดพ่นไปกับตัว สารซาโปนินของเราเนี่ยครับมันติดได้ดีครับ ถ้าติดแล้วมีฟองเนี้ยครับ มันถือว่าเป็นได้ประสิทธิภาพครับ แต่ถ้ามันหยดลงข้างล่างเนี้ยมันถือว่าไม่ค่อยดีครับ แต่ตรงนี้มันจะติดแน่น
ผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดเนี่ย แทนที่เราจะขายเป็นผลผลิตโดยตรงที่ออกจากไร่นาเลย ก็ถูกนำมาเปลี่ยนมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มในรูปแบบที่หลากหลาย โดยบูรณาการเอาองค์ความรู้ต่างๆ ทางด้านไอทีองค์ความรู้ทางด้านเคมี นะองค์ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามาบูรณาการและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
โครงการของเรานะคะ จะได้รับมาจาก ผู้ประกอบการอีกทีหนึ่งค่ะ ให้ทำแบบมีโจทย์มาบอกว่าให้งามา แล้วกลุ่มหนูก็ได้ทำงาสเปซแล้วก็งาก้อนค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
อันนี้คืองาสเปรด
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
จะใช้เป็นงาดำค่ะ
ทำเป็นแยมเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะ คล้ายๆแยมค่ะ
อุ้ย แยมงาดำอุ้ยขายดีแล้วอันนี้อะคะ
อันนี้ก็จะเป็นงาก้อนค่ะ เขาให้จดมาแบบให้ทำเป็นแบบกลมๆค่ะ ก็เลยทำวงกลมเป็นงาก้อนค่ะ แต่ว่าอันนี้พวกหนูจะ เก็บรักษาโดยการแช่ฟรีซไว้ค่ะ ค่ะ โดยจะทำกันอยู่ที่10ชิเมนต์ค่ะ โดยสูตรชิเมนต์ที่1คือแบบเป็นสูตรมาตรฐานค่ะ จะไม่มีส่วนผสมของงาค่ะ แล้วก็สูตร3 4ก็จะ
ส่วนผสมนอกจากงานะคะ ก็จะมีกล้วย มีข้าวโอ๊ต มีน้ำผึ้ง มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์บดนะคะ แล้วก็มีเกลือน ค่ะ
โจทย์จริงๆในส่วนผสมทั้งหลายเนี่ยที่บอกว่ามีกล้วยมีข้าวโอ๊ตมีอะไร เราเน้นว่าก้อนผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ผู้บริโภคกินเข้าไปเพื่อประโยชน์อย่างไรเพื่อความอร่อยเพื่อความอิ่มหรือเพื่อเสริมสุขภาพ คือมันต้องมีวัตถุประสงค์ว่าทำไมเราต้องใช้วัตถุดิบเหล่านี้เข้ามา เครื่องมือ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหรือว่าลดการใช้แรงงานให้สามารถทำการเกษตรได้สะดวกอย่างเช่นเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติเครื่องล้างทำความสะอาดตู้ปลาโดย ควบคุมด้วยระบบ IoT อะไรอย่างเงี้ยนะคะเครื่องเล็มหญ้าหรือแม้กระทั่งสถานีตรวจสภาพอากาศเราก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในด้านทางด้านการเกษตรบูรณาการเข้ากับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิทยาการคอมพิวเตอร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมี นวัตกรรมที่หลากหลาย
สำหรับนวัตกรรมของผมนะครับ จะเป็นชุดควบคุมการให้อาหารปลาโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เป็นของ IoT ครับผม ครับ ปัจจุบันครับก็จะเห็นว่านะครับ เครื่องให้อาหารปลานะครับ ได้ถูกนำมาใช้ในการเลี้ยงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมากขึ้นนะครับ ครับ อย่างเช่นครับยกตัวอย่างครับ ไอ้เจ้านี่ครับ เป็นเครื่องให้อาหารปลาแต่เป็นของจีนนะครับ โดยเครื่องนี้ครับเขาจะใช้ไอ้ระบบสั่งการในมือถือใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ปล่อยจากมือถือไปครับเป็นสัญญาณ Wi-Fi ใช่ไหมครับ มาหาเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็จะปล่อยมาหาสัญญาณ ของแผงบอร์ดตัวนี้ครับ บอร์ดตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้บอร์ดตัวนี้ครับ เขียนคำสั่งลงบอร์ดควบคุมหมดเลยครับ ครับผม โดยจะมี โทรศัพท์มือถือครับ เนี่ยครับ มันมี servo ตัวนี้ครับ เป็นการควบคุมการปิดเปิดให้อาหาร ครับ
โครงการที่นักศึกษาพัฒนาขึ้นมาแล้วเข้ามาร่วมนำเสนอแล้วก็ประกวดในวันนี้ 14 โครงการนะเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ทางด้านการเกษตร 7 โครงการและทางด้านอาหาร 7 โครงการนะคะเดี๋ยวคงจะได้นำไปชมนะคะว่านักศึกษาของเราพัฒนา อะไรกันขึ้นมาบ้างในขณะเดียวกันในวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเราก็จัดเวทีนะคะเสวนากันในเรื่องของนวัตกรรมนำวิถีเกษตรอินทรีย์ให้ก้าวไกลเพื่อให้ ผู้พัฒนานวัตกรรมก็คือนักศึกษาและอาจารย์เนี่ยได้รับโจทย์โดยตรงกับเกษตรกรนะผู้ที่จะใช้นวัตกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นการสร้างนวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่านักวิชาการจะลุกขึ้นมาคิดนวัตกรรมขึ้นมาได้เองมีหลายนวัตกรรมนะคะหลายเทคโนโลยีที่ผลิตขึ้นมาแล้วไม่ถูกนำไปใช้ ทั้งนี้ก็เพื่อเนื่องจากว่าไม่ได้รับโจทย์ที่แท้จริงจากผู้ใช้ วันนี้เราก็เลยนำผู้ใช้มาเป็นคนบอกเราว่าอยากได้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรอยากได้นวัตกรรมแบบไหนที่จะเอาไปช่วย ให้ตัวเกษตรกรตัวจริงเนี่ยเขาทำงานได้ดีขึ้นสะดวกขึ้นลดต้นทุนได้นะคะเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตได้รวมไปถึงเข้าถึงช่องทางการตลาดและการขนส่งได้นะคะวันนี้ก็ได้เกิด แนวคิดหรือไอเดียของนวัตกรรมที่หลากหลายมากเลยนะคะซึ่งนักศึกษาก็จะรับโจทย์เหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนานวัตกรรมในปีต่อๆไปนะคะก็เดี๋ยวคงจะได้ พานำชมนะคะใน ผลงานที่ผ่านมาในปีนี้ของเรา 14 นวัตกรรมนะคะค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถามอาจารย์สักหนึ่งคำถามได้ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่านวัตกรรมวันนี้ จะเข้าไปสู่เกษตรกร ที่เป็นผู้ใช้ตัวจริงในภาคในพื้นที่อื่นๆของจังหวัดน่านยังไงได้บ้างมีช่องทางไหนถึงเขาจะได้รับรู้ถึงนวัตกรรมตรงนี้
ค่ะนวัตกรรมที่นักศึกษาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นต้นแบบเนี่ยหลายตัวนะคะที่สามารถที่จะนำไปสู่การใช้งานได้จริงในภาคการเกษตรเลยนะคะแต่หลายตัวอาจจะต้องอาศัย การนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ก่อนถึงจะนำไปสู่กระบวนการทางธุรกิจได้เนาะแต่ ทุกนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาอาจารย์เชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรถึงแม้ว่าปีนี้นะคะจริงๆแล้วโจทย์นวัตกรรมควรจะได้มาจากตัวเกษตรกรโดยแท้จริงแต่เนื่องจากเราติดสถานการณ์โควิดนะคะกระบวนการที่เราจะลงไปหาโจทย์จากภาคการเกษตรในช่วงต้นปีงบประมาณเนี่ยก็เลยทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้นักศึกษาก็เลยต้องคิดขึ้นมาก่อนนะคะแต่ จากเวทีวันนี้โจทย์เกิดขึ้นมากมายนะคะที่จะทำให้นักศึกษานำไปพัฒนาเพื่อที่จะได้ผลงานนวัตกรรมไปสู่การใช้งานของผู้ใช้จริงเพราะอะไรเพราะโจทย์มาจากผู้ใช้จริงนะคะนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นว่าถ้าผู้ใช้มาบอกเราว่าอยากได้อะไรนักศึกษาหรือว่าอาจารย์ที่อยู่ในภาควิชาการต่างๆก็จะเอาโจทย์นี้ไปคิดต่อและบูรณาการศาสตร์เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้จริงค่ะ
นี่เป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับน้องๆนะคะ เพื่อแบบให้เขาแบบได้มี
รางวัลน่าจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลุงพล
reference เนาะ
และรางวัลชนะเลิศนะคะ การพัฒนาศักยภาพนักศึกษา 563 ได้แก่ การศึกษาสารจับใบจากธรรมชาติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรค่ะ เป็นผลงานของนักศึกษาสาขาวิชาพืชศาสตร์นะคะ เรียนเชิญบนเวทีค่ะ นางสาวกมลทิพย์คำเฝ้า นางสาวแสงเดือนเมืองคำ นางสาวสุดารัตน์เรืองขัน
อ๋อเก่งจัง
นางสาวอ้อมใจจริง และนายนิรพันธ์ขาวเหล็กนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ปราโมททิมขำนะคะ และอาจารย์รัชนีพรอิ่มคำ
มาก
ครับหนึ่งสองสาม